สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากส่งถึงคุณนะคะ ผ่านไพ่ยานโลกสำรับนี้นะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีข้อความใดส่งถึงคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเมสเสจอะไรหรือข้อความอะไรส่งถึงคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คะ คุณได้หมายเลขหนึ่งหนึ่งของอาถรรพ์ หมายเลขแปดสิบสี่ยับยั้ง มีอะไรเอ่ย จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับคนที่เข้ามาชมคลิปแน่เลย หมายเลขหกสิบห้าบริหาร หมายเลขหนึ่งสามหกนะคะ สัตว์คู่บุญ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ หมายเลขหนึ่งสองหนึ่งหนาวหนาวร้อนร้อน แสดงว่าคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณเจอสถานการณ์บางอย่าง คุณเจอความรู้สึก บางอย่างที่มันออกแนวมืด ออกแนวเป็นพลังงานลบอะ ออกแนว ความรู้สึกไม่โปร่งไม่โล่ง ของอาถรรพ์แปลได้หลายอย่าง ของอาถรรพ์นี่ ถ้าถ้าหน้าไพ่ก็คือน่ากลัวนะ น่ากลัว แต่จริงๆอะแปลได้หลายอย่างมากๆ ของอาถรรพ์ก็คือคุณเข้าไปอยู่ใน เอ่อ สภาวะของสิ่งที่อาจจะนำพาชีวิตอะไปอยู่ในจุดที่ที่มันเป็นพลังงานลบ คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในวงโคจรของสิ่งที่มันไม่ไม่ถูกต้อง ของอาถรรพ์ก็คือเป็นสิ่งที่ มันแน่นอนที่สุดอะไม่ว่าคุณ แม่หมอจะยกตัวอย่างเอาของอาถรรพ์เนี่ยของแม่หมอสไตล์แม่หมอก็คือศีลห้า ศีลห้าถ้าคุณไปผิดศีลห้าเมื่อไหร่มันก็คือของอาถรรพ์ทันที เพราะสิ่งที่มันจะ feedback กลับมา มันจะเป็นอะไรที่มันไม่มีความสุขหรอก คุณไปดูเลยว่าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่อะไรอย่างเงี้ย พวกนั้นน่ะถ้าอยู่นอกเหนือจากศีลห้าแล้วว่าแม่หมอถือว่าเป็นของอาถรรพ์เป็นของที่มันเหมือนเราไปสร้างเหตุ เราไปสร้างเหตุให้มันตีกลับมา ตีกลับมาหาเราเองนะคะ ตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะ ท่านอยากจะบอกให้คุณยับยั้งไว้นะ คุณต้องฝึกข่มใจ คุณต้องฝึก ยับยั้งว่าไม่ให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้น ที่มันไม่ไม่ได้เป็นจุดที่ดีอ่ะ มันเป็นจุดที่ทำให้คุณทุกข์ คุณสังเกตง่ายๆว่าดีไม่ดีคือสิ่งนั้นมันทำให้คุณเร่าร้อน มันทำให้คุณ เหมือนร้อนรุ่ม ทุกข์ใจ กังวลกระวายใจ นั่นแหละคือสภาวะของจิตวิญญาณของคุณต้องการเตือนคุณเลยอันดับแรก ว่านี่มันไม่ใช่เส้นทางของคุณ เพราะเส้นทางของคุณคือความโปร่งโล่งเบาสบาย แต่ถ้าคุณรู้สึกหนัก เครียดทุกข์หรือกังวลหรือว่าเร่าร้อน ตรงนั้นจิตวิญญาณข้างในตัวตนภายในของคุณพยายามสื่อสาร ให้คุณได้รับรู้แล้วล่ะว่าไม่ใช่เส้นทาง ตรงนี้คุณต้องฝึกยับยั้งไม่ให้เข้าไปสู่เส้นทางนั้น นี่คือข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะเตือน ข้อแรกเลย แล้วก็สิ่งที่ที่ท่านอยากจะบอกกับคุณอีกเรื่องคือคุณต้องหัดบริหารเวลาให้ดี บริหารเงิน บริหารเวลา บริหารสิ่งรอบตัวของคุณน่ะ ให้คุณเป็นนักบริหารที่ดี เพราะถ้าคุณรู้จักบริหารเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ไม่ว่าคุณจะมีงานเยอะแค่ไหนคุณก็เอาอยู่ คุณจะต้องจับก่อนอันนี้สำคัญ อันนี้ไม่สำคัญ โอเคสำคัญทำก่อน สำคัญรองลงมาทำต่อกันมา ไอ้สำคัญทีหลังถ้าคุยได้เราก็คุยว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำอะไรแบบนี้ จริงๆแล้วมันไม่มีใครมาขีดเส้นตายอะไรได้มากมายเท่ากับเราวุ่น เรากระวนกระวายไป คุณลองแม่หมอพูดพูดง่าย เพราะว่าแม่หมอทำมาแล้ว คืองานเยอะมาก งานจะมีความรู้สึกว่ามันเยอะจนจนจิตเราคิดวุ่นจนทำอะไรไม่ได้เลย ทีนี้มันก็ไม่ได้อะไรเลยสักงาน ทีนี้ถ้าเรามาตั้งสติให้ดี เรามาคิดไต่ตองให้ดีว่าสิ่งไหนเราควรทำก่อน สิ่งไหนเราควรจัดระบบทำทีหลังอะไรอย่างเงี้ย มันก็ผ่านไปได้ด้วยดี เพียงแค่สำคัญคือจิต จิตใจต้อง ต้อง ต้องมีความนิ่ง มั่นคง ถ้ารู้สึกกระวนกระวาย หรือถ้ารู้สึกมีน้ำหนักไปทางลบมากๆนะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ลึกๆเนี่ย ลึกๆนี่ไปให้ถึงก้น สูดยังไงก็ได้ให้มันลงเข้าไปเหมือนเราเข้าใจว่ามันรู้สึกถึง ถึงก้นเราเลย แล้วก็ผ่อนทาง ทางปากยาวๆค่อยๆ ทำสัก สามสี่ ครั้งแล้วกลับมาสู่ระบบการหายใจปกติ ไม่ต้องเยอะ ก็ใช้เวลาประมาณนาที สองนาทีถึงห้านาที มันก็เป็นการชาร์จพลัง แล้วคุณจะได้สติปัญญา ออกซิเจนจะ เอ่อ ออกซิเจนจะเข้าสู่สมองเรามากขึ้น สมองเราก็เป็นกลไกในการทำงานในการคิดก็ได้ดีมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็จะต้องบริหารให้ดี แล้วก็ ถ้าอย่างที่บอกไปอ่ะ ถ้าคุณบริหารไม่ดี มันก็จะเกิดสภาวะที่ไม่ดีต่อร่างกายด้วย ไม่ใช่แค่จิตใจที่ความคิด ยิ่งเรา ยิ่งเราเครียด ยิ่งเรากังวล ร่างกายเราก็อาจจะเจ็บป่วย เจ็บป่วย ปวดท้อง ปวดหัว ตัวร้อน มัน มันไม่ดีเนาะ ต้องแก้จากข้างใน ต้องแก้จากข้างในสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ คุณต้องแก้จากสภาวะจิตข้างในเลย แล้วก็ สิ่งที่คุณทำ ถ้า ถ้ามันใช่ ถ้ามันจะทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้า สิ่งนั้นจะหนุนนำคุณ แต่ถ้าสิ่งใดที่คุณทำลงไปหรือ หรือกำลังทำอยู่ มันรู้สึกดึงคุณให้ต่ำลงไป ให้แย่ลงไป นั่นไม่ใช่วิถีชีวิตของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านอยากจะบอกว่าสิ่งใดที่คุณทำแล้วคุณมีความเจริญก้าวหน้า คุณมีความเจริญทั้งทางโลกแล้วก็ทาง เอาง่ายๆทั้งทางกายภาพแล้วก็ทางจิต จิตภายในของคุณน่ะ มันคือเส้นทาง มันคือเส้นทาง มันคือ เขาเรียกว่าสิ่งที่จะดำเนินไปในชีวิตของคุณหนุนนำกันไปในชีวิตของคุณ ตราบเท่าที่คุณจะอยู่บนโลกใบนี้ได้ ให้คุณสังเกตตรงนั้นนะคะ ให้คุณสังเกตให้ดี ก็ท่านน่าจะเป็นห่วงนะ สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ท่านน่าจะเป็นห่วงคุณ ปรับสภาวะอารมณ์นะ สิ่งใดถ้ามันอารมณ์ร้อนเกินไปหรืออะไร ถ้าสังเกตง่ายๆว่ากายภาพของคุณน่ะ หรือเอาง่ายๆอะตัว ตัวเองพูดภาษา คือตัวคุณน่ะ ร้อนๆหนาวๆ แล้วก็กระวนกระวายหัวใจเต้นแรง ไม่ใช่ละ ต้องตั้งสติ ต้องสูดลมหายใจอย่างที่แม่หมอบอก แล้วก็จะอยู่ในอารมณ์ที่มันหงุดหงิด หรืออารมณ์ร้อนก็ยับยั้งไว้ เดินออกจากสถานการณ์ตรงนั้น เดินออกจากจุดที่คุณรู้สึกว่ามันร้อนรุ่ม หรือมันกำลังจะมีปัญหาอยู่ มีเรื่องอยู่เดินออกมาก่อน ขอเวลา ถ้าไม่จะ ถ้าจำเป็นก็ขอเวลา ขอเวลาไปเข้าห้องน้ำก็ได้ ขอเวลาไปที่ไหนก็ได้สักที่นึง แล้วไปสูดลมหายใจแล้วก็ค่อยเริ่มต้นใหม่นะคะ นี่ก็คือข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งถึงคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ แม่หมอก็ขอให้คุณค้นหาความสุข ค้นหาเส้นทางในชีวิตให้เจอ แล้วก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาโดย โดยที่มันนำพาความสุขมาให้คุณได้อย่างจริงแท้ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ